เราก็มาต่อกันที่หมู่บ้านอิยาชิโนะซาโตะค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมบนชายฝั่งตะวันตกของทะเลสาบไซโกะค่ะ ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้เคยถูกพายุไต้ฝุ่นพัดถล่มเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ผ่านมา สี่สิบ ปีแล้วได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ให้เป็นรูปทรงแบบดั้งเดิมค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ หลังจากถูกพายุไต้ฝุ่นพัดและได้บูรณะขึ้นมาใหม่ให้เป็นทรงแบบดั้งเดิม และตอนนี้เขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งให้ผู้คนได้มาศึกษาวัฒนธรรมต่างๆค่ะ และในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ กว่าหลังคาเรือน แต่ละหลังถูกดัดแปลงให้เป็นร้านค้า ร้านอาหาร และพิพิธภัณฑ์ และแกลเลอรี่อีกด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละหลังก็มีความชำนาญแตกต่างกันไปค่ะ เช่นทำเครื่องปั้นดินเผาธูปและยังมีการผลิตกระดาษวาชิจากถ่านชาโคอีกด้วยนะคะ ที่เด็ดกว่านั้นค่ะ ถ้า Kitchen Yum Yum อยากจะมาก็อยากจะมาลองชิมบะหมี่โซบะที่ทำเองค่ะ ไม่รู้ว่าอร่อยยังไงนะคะ แต่ถ้าเราเจอร้านบะหมี่เราจะลองชิมค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปสถานที่ต่างๆของพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะว่ามีความโดดเด่นและแตกต่างกันยังไง และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโซบะค่ะ ร้านโซบะจะอร่อยไหม ไปลองชิมค่ะ
ความจริงคือดีมาก เค็มจิ้มเกลือเค็ม
ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของ Kitchen Yum Yum ค่ะ บ๊ายบาย